ว่าด้วยเรื่อง NPC ใน Terraria แน่นอนว่า NPC เป็นสิ่งสำคัญที่สามารถทำให้เราดำเนินเกมได้ดีขึ้น และคนที่เล่น Terraria ร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องสร้างบ้านให้ NPC อยู่ เพื่อพึ่งพาของบางสิ่งบางอย่างจากพวกเขา ซึ่งคลิปนี้ผมจะมาอธิบายเงื่อนไขความสามารถและของที่ NPC ขาย NPC ก่อน Hard Mode ก็จะมีไกด์นะที่หาเขาเนี่ยก็คือสร้างโลกใหม่นะครับผม พอสร้างปุ๊บมันก็จะมาเลยนะ หลายคนก็อาจจะรู้แล้วแหละ ซึ่ง NPC ตัวนี้จะอธิบายแนวทางการเล่นของเกม และสามารถดูวิธี craft ของได้ด้วย เป็น NPC ที่สำคัญตัวหนึ่งเลยทีเดียว เพราะการที่จะเข้า Hard Mode ได้ต้องสละชีวิตไกด์เพื่ออัญเชิญ Wall of Flesh เมื่อ NPC ตายจะ drop Green Cap โอกาสได้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถเอาไปใส่ได้ เมื่อมี monster มาใกล้จะใช้ธนูไม้และลูกดอกไม้โจมตี monster Merchant ก็จะมาตอนคุณมีเงินครบ ห้าสิบ silver ใน Inventory ซึ่ง NPC ตัวนี้จะขายของเบ็ดเตล็ดอุปกรณ์พื้นฐาน ตอนตายเนี่ยไม่มีอะไร drop ป้องกันตัวโดยการใช้มีดปาปาใส่ monster Nurse เขาจะมาตอนคุณมีเลือดมากกว่า ร้อย ซึ่ง NPC ตัวนี้จะสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตเราได้ แต่ต้องแลกด้วยเงิน ไม่ drop อะไรตอนตาย ความสามารถพิเศษนะก็จะใช้เข็มฉีดยาปาใส่ NPC ที่เลือดลดนะเพื่อฟื้นฟูพลังชีวิตที่เสียไป Demolitionist จะมาตอนคุณมีระเบิดอยู่ใน Inventory ระเบิดอะไรก็ได้นะเขาก็จะมา ซึ่ง NPC ตัวนี้จะขายระเบิดและดินปืน ไม่ drop อะไรตอนตาย ป้องกันตัวโดยการขว้างระเบิดมือใส่ monster Dye Trader จะมาก็ต่อเมื่อคุณมี item ที่สามารถเอาไป craft dye ได้ เช่น Black Ink Yellow Marigold ซึ่ง NPC ตัวนี้จะขายของเกี่ยวกับ dye และเครื่องผสม dye สามารถหา Strength Plant มาแลกเปลี่ยน dye กับเขาได้ ตอนตายจะ drop Exotic มีโอกาสได้ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์หรือ หนึ่ง ใน แปด ป้องกันตัวโดยการใช้ดาบ Exotic ที่เขาใช้นั่นแหละฟันใส่ monster Angler จะมาก็ต่อเมื่อคุณพบเขาที่สุดขอบ map ฝั่งซ้ายไม่ก็ฝั่งขวา
เอ็ม พี ซี
ตัวนี้จะให้ภารกิจเรามาทำแลกกับของเกลือๆที่เขาให้
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not.
ตอนตายไม่ drop อะไร ป้องกันตัวโดยการขว้างปาน้ำแข็งใส่ monster Dryad จะมาก็ต่อเมื่อคุณจัดการบอส King Slime หรือ Wall of Flesh เรียบร้อยแล้ว NPC ตัวนี้จะขายของเกี่ยวกับต้นไม้ เช่น กระถางปลูกต้นไม้สมุนไพร เมล็ดฟักทอง ไม่ drop อะไรตอนตาย เมื่อมี monster อยู่ใกล้ๆตัวจะปล่อยพลังสีเขียวเป็นวงกว้าง และเป็น buff ที่ทำให้เราและ NPC ตัวอื่นๆได้รับพลังป้องกันเพิ่ม Painter จะมาก็ต่อเมื่อคุณมีคนแก่และ NPC นักเดินทาง NPC ตัวนี้จะขายรูปสีรูปภาพ และอุปกรณ์อื่นๆ ตอนตายมีโอกาส drop ปืนเพนบอล โอกาสได้ สิบเปอร์เซ็นต์หรือ หนึ่ง ใน สิบ ป้องกันตัวโดยการยิงปืนเพนบอลใส่ monster Arms Dealer จะมาก็ต่อเมื่อคุณมีปืนหรือลูกกระสุนปืนใน Inventory แล้ว NPC ตัวนี้จะขายปืนและกระสุนปืน ตอนตายไม่มีอะไร drop ป้องกันตัวโดยใช้ปืนพก หลังจากเข้า Hard Mode จะป้องกันตัวโดยการใช้ปืน Mimic Shark ยิงใส่ monster Stylist สามารถหาเขาได้ที่รังแมงมุม NPC ตัวนี้จะสามารถทำทรงผมใหม่ให้เราได้ และย้อมสีผม ตอนตายจะ drop กรรไกรโอกาสได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์หรือ หนึ่ง ใน แปด ป้องกันตัวโดยการใช้กรรไกรฟันใส่ monster Goblin Tinker จะมาก็ต่อเมื่อคุณผ่านกิจกรรม Goblin Army มาแล้ว และหาเขาได้ที่ใต้ดินทุกที่ในโลก NPC ตัวนี้จะขายรองเท้า เวิร์กช็อป และอื่นๆอีกมากมายที่คุณจำเป็นต้องมี ตอนตายไม่ drop อะไร ป้องกันตัวโดยการปาลูกบอลหนามใส่ monster Witch Doctor จะมาก็ต่อเมื่อคุณจัดการ Queen Bee เรียบร้อยแล้ว NPC ตัวนี้จะขายรูปปั้นและชุด summon เมื่อจัดการ Plantera ไม่มีอะไร drop ตอนตาย ป้องกันตัวโดยการเป่าลูกดอกพิษใส่ monster Ghost Deer จะมาก็ต่อเมื่อคุณฆ่าบอสโครงกระดูกเสร็จเรียบร้อยแล้ว NPC ตัวนี้จะขายไอเทมสวมใส่ประเภทเสื้อผ้า ตอนตายจะ drop Red Hat โอกาสได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ป้องกันตัวโดยการใช้สมุดเวทหัวกะโหลก Mechanic หาได้ที่ใต้ dungeon NPC ตัวนี้จะขายของเกี่ยวกับวงจร ตอนตายจะ drop ประแจ โอกาสได้ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์หรือ หนึ่ง ใน แปด ป้องกันตัวโดยการปาประแจใส่ monster Party Girl มีโอกาสมา หนึ่ง ใน สี่สิบ หลังจากที่ NPC เกิดครบ แปด ครั้งในเมือง และต้องมี NPC คนแก่ทำไมมันซับซ้อนจังวะ NPC ตัวนี้จะขายของเกี่ยวกับการเฉลิมฉลองปาร์ตี้ต่างๆ ตอนตายจะ drop ระเบิดแห่งความสุข โอกาสได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือ หนึ่ง ใน สี่ ป้องกันตัวโดยการปาระเบิดแห่งความสุขใส่ monster หลังจากเข้า hard mode แล้วนะ ก็จะมี wizard สามารถหาได้จากใต้ดินทั่วทุกที่ในโลก ตัวนี้ขายของเกี่ยวกับไอเทมเวท หรือชิ้นส่วนในการ craft ไอเทมเวท ตอนตายไม่มีอะไร drop ป้องกันตัวโดยใช้เวทดอกไม้ไฟ ทัฟเฟิลจะมาก็ต่อเมื่อคุณสร้างบ้านเห็ดให้เขา NPC ตัวนี้จะขายอาวุธเห็ดและเครื่อง craft เห็ด ตอนตายไม่มีอะไร drop ป้องกันตัวโดยการใช้สปอร์เห็ด Pirate จะมาก็ต่อเมื่อคุณผ่านกิจกรรมโจรสลัดบุกมาแล้ว NPC ตัวนี้จะขายปืน bomb ตอนตายไม่มีอะไร drop ป้องกันตัวโดยการใช้ปืน bomb โจมตี Steampunker จะมาก็ต่อเมื่อคุณฆ่าบอสเหล็กอย่างน้อยหนึ่งตัว NPC ตัวนี้จะขายเครื่อง warp jetpack และอื่นๆอีกมากมาย ตอนตายไม่มีอะไร drop ป้องกันตัวโดยการใช้ไรเฟิลยิงใส่ monster Cyborg จะมาก็ต่อเมื่อคุณจัดการ Plantera เรียบร้อยแล้ว NPC ตัวนี้จะขายปืน bomb ลูกกระสุน bomb ตอนตายไม่มีอะไร drop ป้องกันตัวโดยการยิงจรวด missile ใส่ monster ซันตาคลอสจะมาก็ต่อเมื่อคุณผ่านกิจกรรมมนุษย์หิมะบุก NPC ตัวนี้จะขายของตกแต่งเกี่ยวกับวันคริสต์มาส ตายแล้วไม่มีอะไร drop ป้องกันตัวโดยการปาของตกแต่งคริสต์มาสใส่ Traveling Merchant มีโอกาสมา ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ในตอนเช้า และจะกลับตอนคืน แล้วต้องมี NPC มากกว่า สอง ตัว NPC ตัวนี้จะสุ่มขายของพิเศษ ตอนตายมีโอกาส drop หมวกคนขายของ โอกาสได้ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์หรือ หนึ่ง ใน แปด ป้องกันตัวโดยการใช้ปืนรีวอลเวอร์ หลังจากเข้า hard mode จะใช้ธนูในการป้องกันตัว Skeleton Merchant นานๆทีจะมาให้เราเห็นในใต้ดิน NPC ตัวนี้จะขายของเกี่ยวกับการช่วยเหลือคนในถ้ำและเครื่องประดับโยโย่ ตายแล้วไม่มีอะไร drop ป้องกันตัวโดยการปากระโหลกใส่ monster Tax Collector หาได้จากใต้ดินในโซน Underground เมื่อเจอสามารถเอา Purification Powder ปาใส่เขา เขาจะกลายเป็น NPC ของเรา NPC ตัวนี้จะคอยเก็บภาษีของ NPC ทุกตัว แล้วเราสามารถเอาเงินที่เขาเก็บเนี่ยมาใช้ได้ ตายแล้ว drop Crazy Cane โอกาสได้ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์หรือ หนึ่งในแปด